สวัสดีครับ เมื่อวานได้ตอบคอมเมนต์น้องนะครับที่โพสต์ในเฟซนะครับว่าสตรอเบอรี่กับสตออะไรดีกว่ากัน ผมก็ตอบว่า แล้วแต่คนชอบครับ จะชอบสตรอเบอรี่หรือจะชอบสตอก็ไม่ผิดครับ คนเรามีความชอบที่แตกต่างกัน ฉะนั้นก็เหมือนกับความรักนะครับ ที่คนเราอาจจะชอบแบบหนึ่งหรือชอบแบบหนึ่งคุณชอบแบบนี้ คุณไม่ชอบแบบนี้นะครับ เรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ แล้วก็รับนะครับยอมรับในสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบให้ได้นะครับ แล้วก็รู้ธาตุแท้ของเขาว่าเขาชอบแบบนี้เขาเป็นแบบนี้นะ นี่คือข้อดีของเขา นี่คือข้อเสียของเขานะครับ ไม่ใช่ฝืนนะอ่ะฉันว่าเธอฉันน่าจะทำได้ทำได้วันหนึ่งฉันทำไม่ได้ ฉันไม่ชอบมันนะครับ ไม่เอาธาตุแท้ออกมา มันก็อยู่กันไม่ได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ จงเป็นตัวของตัวเองจะชอบแบบไหนหรือไม่ชอบอะไร เอาธาตุแท้ออกมานะครับ แล้วเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วมันจะอยู่กันได้ยืดยาวครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ จากหนุ่มหน้ามนคนน่ารักเจเจ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แต่ที่รู้ๆผมชอบคุณนะ ขอบคุณครับ